ถ้ารถ Mighty-X สีแดงหลวงปู่พัฒน์ไม่พัง ผมคงไม่มีโอกาสได้เจอกับหลวงปู่พัฒน์ วัดห้วยด้วนอย่างแน่นอนครับ ทำเต็นท์รถเนี่ยผมก็จะมีฝ่ายช่างด้วยใช่ไหมมีโอกาสมีรุ่นพี่คนหนึงบอกว่า นะครับรู้จักหลวงพ่อพัฒน์แล้วท่านเนี่ยมีรถ Mighty-X Toyota Mighty-X จะเอามาซ่อมนะครับไปซ่อมร้านไหนดี ผมบอกว่าพี่เป็นไรอ่ะเขาบอกเป็นเก็บงานช่วงล่างเล็ก ๆ น้อยๆอะไรเงี้ย ผมก็บอกเอามาให้ผมสิเดี๋ยวผมทำให้ทำถวาย ผมก็เอารถหลวงพ่อพัฒน์เนี่ยมาทำถวายไป ก็เสร็จหมดก็จะส่งมอบแล้วนะครับรุ่นพี่ก็บอกว่าเปลี่ยนยางให้หลวงพ่อด้วยเราก็เอ๊ะ เราซ่อมให้ฟรีแล้วให้เปลี่ยนยางอีกแล้วเหรอนะครับสุดท้ายแล้วก็เปลี่ยนยางแล้วก็แต่เก็บยางกับหลวงพ่อพัฒน์นะครับตอนนั้นเก็บค่ายางหลวงพ่อก็โอนให้ แล้วเราก็นำรถคันนี้ไปส่งมอบที่วัดห้วยด้วน ผ่านไปไม่กี่วันพี่บอกว่าหลวงพ่อมีรถวีโก้อีกคันนึงเอามาซ่อมเราก็มาซ่อมให้ครับแล้วตอนที่เอารถไปส่งมอบหลวงปู่พัฒน์ก็มานี่ท่านก็เคาะหัวให้ท่านให้พรแล้วก็ให้พระเครื่องมา ก็เริ่มได้มาส่องก็เริ่มศึกษาว่าหลวงพ่อพัฒน์เป็นใคร พอหลวงพ่อพัฒน์เป็นใครยังไงก็เริ่ม เก็บพอเอาวีโก้ไปส่งมอบก็ได้หลวงพ่อก็ให้อีกนะครับเราก็เห็นลูกศิษย์ลูกหามาแบบแย่งกันเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแต่ละรุ่นหมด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 เราก็เริ่มมาศึกษานั่นเองนะครับตั้งแต่ปีประมาณปี 2562 ปี 63 ก็มีเหรียญเจริญพรบนออกนะครับผมก็จองไว้ลังหนึ่งลังละ 15,000แต่ปรากฏว่ามันขายได้ถึงลังละ 100,000นะครับนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของเกิดนครสวรรค์แล้วกันนะครับ